เฟิร์น cast ประมาณ30-40 งานอย่างเงี้ยเฟิร์นได้งานเดียวหรือไม่ได้เลย เห็นเวลาแบบแม่แบบเฟิร์นพาไป cast แล้วก็ไม่ได้อีกแล้วลูกพอไหมแม่สงสารลูก เห็นแม่พูดแล้วก็หรือว่าสงสารแม่วะอุ้ยเฟิร์นแบบชาวบ้านแปดเลยอะเดินผ่านกล้องเล่น MV บ้าง700อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กก็เกินฝันมั้งคะไม่ได้คิดว่าจะมีโอกาสขนาดนี้ขอบคุณทุกคนที่แบบให้โอกาสเรา เป็นเด็กที่ cast งานไม่ค่อยได้ค่ะหนูแต่ว่า cast งานบ่อยมาก
อืม
คืออยากได้โฆษณาอยากลองเล่นอยากอะไรเงี้ยมันเริ่มจากว่าเราชอบก่อนอยากได้แบบมีพื้นที่ได้แสดงนั่นอะไรเงี้ยก็ต้องแบบมีโมเดลลิ่งพาไป cast อะไรเงี้ยเฟิร์น cast ประมาณ30-40 งานอย่างเงี้ยเฟิร์นได้งานเดียวหรือไม่ได้เลย
อืม
ไม่ได้คิดว่าแบบ cast งานแล้วมันจะเข้ามาแบบเป็นดาราหรืออยู่ในวงการบันเทิงแค่
อืม
cast งานเพราะอยากได้แสดงในงานเฉพาะที่ cast ตอนนั้นแค่นั้นเองแต่ก็จะเห็นเวลาแบบแม่แบบ เฟิร์นพาไป cast แล้วก็ไม่ได้อีกแล้วลูกพอไหมแม่สงสารลูกอะไรเงี้ยแต่ตัวเราอะด้วยความเด็กมันไม่ได้แบบคิดมากหรือว่าน้อยอกน้อยใจหรือตัดพ้อขนาดนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยมีแต่แบบเห็นแม่พูดแล้วก็หรือว่าสงสารแม่ว่าแม่ต้องพาไปแล้วไปนั่งรอแล้วแม่ก็เป็นห่วงความรู้สึกเราอะไรเงี้ย
อืม
จำได้แค่นั้นแต่ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหตัวเองผิดหวังท้อแท้อะไรเงี้ย
อืมงานแรกเรายังจดจำได้ไหมว่าคืองานอะไร
อุ้ยเฟิร์นแบบชาวบ้านแปดเลยอะไป cast โฆษณาบ้างหรือว่าแบบเดินผ่านกล้องเล่น MV บ้าง700อะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กสมมติว่าได้700ใช่ไหมแม่จะแบบให้แบบเอาเข้าธนาคารส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งแบ่งไว้แบบปล่อยปลาอะไรเงี้ยตอนเด็กๆใช่ก็เลยจะจำแบบจำเลขได้ เฟิร์นได้เป็นตัวละครที่เฟิร์นรักในทุกวันมีโอกาสได้แสดง ได้ทำงานที่เฟิร์นรักอยู่ทุกวันสำหรับเฟิร์นทุกวันนี้มีงานทำก็คือประสบความสำเร็จแล้วเฟิร์นไม่ได้เป็นคนคาดหวังสูงส่งอะไรมากมาย
คิดไหมว่าวันนี้เราจะมีแบบชื่อที่แบบคนรู้จักเราขนาดเนี้ย
ไม่เคยคิดเลยเพราะว่าแบบตั้งแต่ cast งานคือสิ่งที่อยากได้มากที่สุดคืออยากได้แสดงแค่นั้นเอง
อืม
ต่องานนั้นๆด้วยไม่ได้หวังแบบจะต้องไปยืนยาวอยู่ข้างหน้าทุกวันนี้เป็นผลลัพธ์จากความชอบแสดงความรักตัวละครมากกว่าเฟิร์นแค่รักหน้าที่การงานของเฟิร์นรักการ แสดงแล้วก็ภูมิใจในความสามารถตัวเองแค่นั้น
อืม อืม
เป็นความโชคดีมั้งที่เฟิร์นได้ทำงานที่เฟิร์นชอบตั้งแต่เด็กๆพัฒนาไปเรื่อยๆตามวัยตามประสบการณ์ตามความเข้าใจมันก็เลยเหมือนแบบ แปลกใหม่
อืม
เพราะพอตัวเราค่อยๆเรียนรู้ใช่ไหมจากเล่นอย่างนี้ตอนเด็กๆก็ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นตามประสบการณ์ตัวเองตามบทที่ได้รับอย่างเงี้ยมันเลยไม่รู้สึกว่าเราแบบทำงานมานานขนาดนั้นเลยไม่เคยคิดว่าตัวเองสูญเสียวัยเด็กเลยค่ะเฟิร์นเป็นเด็ก
อืม
hyper แล้วก็เป็นเด็กคึกมากแล้วก็จะเป็นแบบไม่ชอบอยู่ว่างๆสนุกตลอดที่ได้แบบเลิกเรียนแล้วก็ไปเรียนพิเศษต่างๆทำกิจกรรมต่างๆซ้อมยิมนาสติกอะไรเงี้ยเป็นเด็กคึกเป็นแบบเป็นเด็กพลังเยอะชอบแบบกระโดดมงโต๊ะเขย่ารั้วจนล้มมาทับตัวเองรั้วใหญ่ๆรั้วบ้านตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรเงี้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นเด็กล้างผลาญประมาณนึงอะค่ะ เรามั่นใจว่าเราทำทุกผลงานของเราดีเพราะว่าเราเป็น panic <laughs> อยากทำให้ดีตลอดเวลาไม่ว่าบทนั้นบางคนบอกว่าเรื่องนี้มันง่ายมากเลยเฟิร์นเป็นแค่ romantic comedy เฟิร์นก็จะไม่เฟิร์นจะไม่ได้เฟิร์นจะแบบ romantic comedy เฟิร์นก็ต้องท่องบทได้แล้วก็ต้องเข้าใจทุกสิ่งที่เฟิร์นพูดที่ตัวละครพูดออกไป ผู้จัดการชอบบอกว่าหนูเป็นบ้าเป็นโรคจิตเพราะว่าชอบรู้สึกว่าทำได้ไม่ดีเลยมันอยากให้มันดีกว่านี้
อืม เราเป็น panic หรือว่ายังไง
ใกล้แล้วแหละ
หรอ
<laughs> เป็นความตั้งใจมาตั้งแต่เด็กด้วยแหละทุกอย่าง
อืม
เรื่องเรียนก็เป็นถ้าทำก็อยากทำมันออกมาให้ดีที่สุดทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่แบบฉันจะต้องอ่านบทฉันจะต้องแบบท่องบทของวันพรุ่งนี้จะต้องทำให้ดีจะต้องเข้าใจนะจะใช้เวลากับการแบบทำบทเยอะมาก
อืมแต่ว่าเราเป็นคนกดดันตัวเอง
เฉพาะเรื่องงาน
อืม
อย่างเดียวด้วย
อย่างอื่นเราคือเรา
เละ <laughs> จากอื่นเราเป็นคนสบายๆมากๆกับการใช้ชีวิตจะใส่ชุดไหนทำอะไรไม่ได้ซีเรียสเลยกินอะไรอะไรเงี้ย
เรากลายเป็นแบบนางเอกที่คนเขาต้องการตัวเรามาร่วมงานกัน
ก็เกินฝันมั้งคะไม่ได้คิดว่าจะมีโอกาสขนาดนี้เมื่อก่อนกว่าจะได้ละครสักเรื่องนึงเนาะเราก็ดีใจจะแบบดีใจจะแย่
อืม
ทุกวันนี้มีโอกาสขนาดนี้ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่แบบให้โอกาสเราอะไรอย่างเงี้ย เฟิร์นเป็นเฟิร์นปกติเฟิร์นไม่ได้สร้างอะไรหรือต้องมีอะไรหรือต้องเป็นอะไรหรือต้องไม่ทำอะไรเฟิร์นทำแบบที่เฟิร์นทำมาตั้งแต่แรกมันเลยไม่ได้รู้สึกว่าต้องแบบอะไรมากมายหรือต้องแบบระแวดระวังตัวขนาดนั้น
อืม ถ้าให้เฟิร์นเลือกนิยามตัวเองว่าการเป็นนักแสดงกับเป็นดาราเฟิร์นอยากจะเป็นอะไรมากกว่ากัน
อุ้ยเฟิร์นไม่เคยอยากเป็นดาราอยู่แล้วเลยอะไม่รู้เฟิร์นภูมิใจกับนักแสดงแต่ว่าบางทีหลายๆอย่างมันแยกออกจากกันไม่ได้ความเป็นดารามันก็ตามมากับภาวะของนักแสดงที่เป็นที่รู้จักมันก็มีความจำเป็นหลายๆอย่างที่แบบ
อืม
โอเคมันส่งผลกับภาพลักษณ์นะกับสิ่งที่เราต้องรักษาไว้
อืม
อันนั้นก็เป็นใน part ของดาราอะไรก็ตามแต่ว่านักแสดงก็คือหน้าที่ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้แล้วก็ทำให้มันดีเลย
เออเรามองยังไงบ้างกับการที่แบบว่าเราเป็นนักแสดงแล้วเราจะต้องมีข่าวทุกแง่มุมทั้งดีทั้งร้ายตลอดเวลา
เฟิร์นเข้าใจ ไม่ว่าจะถูกนำเสนอในทางไหนส่วนตัวแล้วเฟิร์นไม่ได้ชอบเป็นข่าวไม่ว่าจะบวกหรือลบเฟิร์นชอบแค่ให้ผลงานเฟิร์นอะ เป็นที่รู้จักแล้วก็ถ้ามีข่าวจากผลงานเป็นผลลัพธ์จากการแสดงของเราเป็นข่าวที่เฟิร์นแบบภูมิใจและยินดีให้มันเกิดขึ้น
อืม
ส่วนเรื่องข่าวอื่นเฟิร์นเข้าใจในสิ่งที่เป็นเข้าใจทั้ง คนเขียนแล้วก็คนที่รอเสพรออ่านด้วยเพราะเป็นเราเราก็อ่านเหมือนกัน
อืมอยากรู้เรื่องชาวบ้าน
ชอบมาก
เออ
<laughs> ถ้าเราไปโฟกัสมากอ่ะมันก็จะหลงไหลไปกับมันกับพื้นที่ข่าวกับทุกอย่างอะไรเงี้ยเฟิร์นว่ามันไม่อยู่ตลอดไปถ้าเราตามเกาะมันอยากมีมันเราก็ต้องสร้างมันหรือว่าเอาชีวิตไปผูกไว้กับมันตลอดไปอะไรเงี้ยไม่ว่าจะทางดีหรือทางแย่นะ
อืม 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 เออ นี่ก็ไม่คิดเหมือนกัน
จริงๆเป็นคนฉลาดแต่แค่ท่าทีโง่เฉย
เออ เออ
<laughs>
ถึงบอกว่าดราม่าไง